รู้สึกอะไรเนี่ยลำบากฉันสั่งค่ะเป็นข้าวสีสีผมมากเลยของฉันไม่ไม่ตาเมียตายเป็นเส้นเอาพระโสดาบันพระโสดาบันค่ะเคยฝึกค่ะจำไม่ได้แต่ไม่รู้เราจะเฮ้ยแต่ไม่ต้องมีไม่อย่างเดียวเหมือนเนี่ยเป็นสิ่งดีเหมือนเขาเราบอกเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าบอกตัวไม่บอกเรื่องไม่ตัว
อืมอืมรู้อืม
เขาต้องจากเป็นท่าทางพวกเลยไม่ได้แบบ
อืม นะอืมเดี๋ยวนะเปิดไฟก่อนไม่ค่อยสว่างไฟถึงแล้วก็ตื่นตื่นก็ตื่นโอ้ค่อยๆเออเออเดี๋ยวเออค่อยๆค่อยๆเฮ้ยไปอะเฮ้ยยกขาขึ้นเออเออยกขาขึ้นเออเอาละเอาละเดี๋ยวลืมก่อนเออเดี๋ยวมันก็อะอะฮึบเออโอ้โหเดี๋ยวกันนะปืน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 เอออะปะอึ๊บอะปะเอ้ยอะปะเออเอามามาอืมเอออะอะปะอะอะอึ๊บอืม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 เอาละอะอีกว่าอะอะเอาไว้อะให้แห้งอืมอะให้แห้งอึ๊บเออกินเอออร่อยอร่อยอืมอะอะให้แห้งอึ๊บอะอึ๊บอืมเออมาอะให้แห้งฮึบ เออเออเอออะมาอะฮึบอะเอออืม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 อะอะนิดนึงอะอืมก็ผมก็ป้อนข้าวแม่ สมัยเด็กๆแม่ก็ป้อนข้าวผม <laughs> เอ่อผมก็ตอบแทนบุญคุณท่านบ้าง เพราะว่าตอนนี้ท่านแก่แล้วเดินไม่ไหว ผมมีความสุขครับที่ได้ทดแทนบุญคุณท่านนะครับ ถ้าใครมีพ่อแม่ก็ดูแลท่านให้ดี แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
นี่ก็เป็นมันก็กำเนิดแข็งเนี่ย。